นี่ เธอทำอะไรของเธอเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะท่านประธานรอฉันแป๊บนึงนะคะ
รีบลุกออกไปซะสิ
ฉันพยายามแล้วค่ะแต่ว่าผมฉันมันติดกับเสื้อสูทท่านประธานอยู่อะ
แล้วนี่เธอมานอนทับฉันทำไมเนี่ยนมวะ
ก็ ฉันเห็นท่านประธานหลับอยู่อะค่ะฉันก็เลยเอาเสื้อสูทมาคลุมให้เท่านั้นเองฉันขอโทษนะคะ
เธอนี่มันจุ้นจริงๆเลย
อุ๊ย ขอโทษนะคะท่านประธาน เชิญท่านประธานตามสบายเลยค่ะเดี๋ยวหนูมาใหม่นะคะ
โอ๊ย อยู่สักที
ป่านนี้พนักงานคงเข้าใจผิดกันหมดแล้วเนี่ย
ฉันขอโทษนะคะท่านประธานฉันขอโทษค่ะ
เลิกขอโทษแล้วออกไปได้แล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
นี่แก รู้ไหมเมื่อกี้ฉันเข้าไปห้องท่านประธานฉันไปเจออะไรมา
อะไรเหรอ
เย็นน้ำวานอนทับกับท่านประธานจ้า
คุณพระกลางวันแสกๆด้วยนะ
ก็ใช่น่ะสิ
เว้ยรับไม่ได้อะ
รับไม่ได้ต้องทำยังไง
ก็เอาไปขยายต่อในเว็บบอร์ดของบริษัทนี้เจ๊
เอ้า น้องกี้ วันนี้เรามีนัดกันเหรอจ๊ะ
เปล่าหรอกค่ะพี่แอน ที่กี้มาหาพี่แอนเพราะเรื่องอาร์ตค่ะ
เรื่องอาร์ตทำไมเหรอ
พี่แอนดูนี่สิคะ
นี่มันเว็บบริษัทนี่ ฮะ มีอะไรกับพนักงานในห้องทำงาน
พี่แอนคะกี้ไม่ยอมนะคะเดือนหน้าก็จะมั่นกันแล้วอ่ะ
กี้ใจเย็นๆนะ เรื่องเนี้ยเดี๋ยวพี่จัดการให้ พี่ไม่ยอมให้ใครมาเป็นน้องสะใภ้นอกจากน้องกี้น้องสาวพี่หรอกจ้ะ
ครับเข้าใจแล้วครับ ได้ครับ เข้ามาได้ มีอะไร
ท่านประธานเห็นข่าวลือในเว็บบอร์ดหรือยังคะ
เห็นแล้ว พี่สาวฉันเพิ่งโทรมาด่าเมื่อกี้
ฉันขอโทษนะคะที่ทำให้ท่านประธานเสียหายอ่ะ
นี่บอก เธอต่างหากที่เสียหาย ฉันเป็นผู้ชายนะ ฉันไม่มีอะไรเสียหายหรอก
แต่ยังไงฉันก็รู้สึกผิดอยู่ดีนี่คะ ท่านประธานจะให้ฉันชดใช้อะไรบอกมาได้เลยนะคะ ฉันยินดีทำทุกอย่างเลยค่ะ ยกเว้น เรื่องเงินนะ
เรามาทำข่าวลือ ให้เป็นจริงดีไหม
ว่าไงนะคะ
เย็นเนี้ย เธอเนี่ย มัดผมขึ้นแบบนี้นะ สวยดี ฉันชอบ
เย็นนี้เหรอคะ ท่านประธานพูดถึงเรื่องอะไรกันแน่คะ
เดี๋ยวก็รู้ ทำตามที่ฉันบอกก็พอ ฉันเตรียมชุดไว้ให้เธอแล้ว จับมือฉันสิ ตอนนี้เธอเป็นผู้หญิงของฉันแล้วนะ
ค่ะ
นี่มันอะไรกันคะอาร์ต นางนี่มันเป็นใครแล้วอาร์ตไปจับมือมันทำไมอะ
พี่แอนครับ นี่น้ำวาครับผู้หญิงที่เป็นข่าวกับผมและเธอก็เป็นแฟนของผมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ต้องมาสวัสดีฉัน ฉันไม่รับไหว้ผู้หญิงชั้นต่ำแบบเธอ
พี่แอนครับ พูดจาให้เกียรติแฟนผมด้วยนะครับ
พี่แอนคะกี้ไม่ยอมนะคะ
อาร์ต เลิกยุ่งกับผู้หญิงคนนี้ซะ ไม่อย่างนั้นเนี่ย ฉันจะยึดตำแหน่งประธานบริษัทของแก
คืนก็คืนครับผมโอเค จะว่าไปแล้วเนี่ยเป็นแค่พนักงานธรรมดาเนี่ยผมก็ไม่ติดอะไรนะครับ
ได้ ในเมื่อแกกล้าลองดีกับฉัน แกคิดว่าฉันไม่กล้าเหรอ ฉันจัดให้ นับตั้งแต่วันนี้ไป แกโดนปลดจากตำแหน่งประธานบริษัท ลดเหลือแค่พนักงานทั่วไปในบริษัท แล้วถ้าเกิดว่าแกอยากได้ตำแหน่งคืนเนี่ย แกก็เลิกกับอีผู้หญิงหน้าด้านคนนี้ซะ
ไม่มีวันแน่นอนครับ ไปเถอะน้ำว้า
แกดูดิทำไมท่านประธานได้มานั่งตรงเนี้ย
สงสัยต้องโดนอะไรมาแน่ๆเลยอะ
ทุกคนฟังนะ นับตั้งแต่วันนี้ ฉันคือประธานบริษัทคนใหม่ และทุกคนต้องจำไว้ว่า ต้องเคารพฉันแค่คนเดียวเท่านั้น
พี่แอนคะ ถ้ากี้อยากใช้งานพนักงานพี่แอนก็สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ได้สิจ๊ะ กี้น้องสาวพี่
นี่เธอไปเอาน้ำให้ฉันกินหน่อยสิ
ฉันเหรอคะ
เออ เธอแหละ
แกเขาสาดน้ำใส่กันอ่ะ
กี้ นี่มันเกินไปหรือเปล่าอ่ะ
อะไรกันคะอาร์ตกี้ก็แค่มือลั่นเท่านั้นเอง แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าวันนี้มือจะลั่นอีกกี่ครั้ง ถ้าอาร์ตไม่พอใจเนี่ยก็เลิกกับมันสิคะ เลิกเลยค่ะ
ไปทำเล็บที่ไหนมาแม่
ไปบอกเดี๋ยวไปทำตามสวยไหม
ก็อยากไปทำบ้างไง
ไง
จะได้สวยไงเออ
สวยป่ะสวย เอ้านวะแฟนไปไหนอะ เช้านี้ไม่ได้มาด้วยกันหรอ
อ๋อค่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะยังไม่ได้คุยกันเลย
น้ำว้า ผมขอโทษสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมานะ
มีอะไรหรือเปล่าคะ
เราเลิกกันเถอะนะ ผมจะมั่นกับกี้อะ
แต่เธอไม่ต้องกลัวหรอกนะ ว่าเธอจะไม่ได้อะไรอ่ะ ฉันจะเลื่อนตำแหน่งให้เธอ ถือว่าเป็นค่าเสียเวลาก็แล้วกัน
ถึงจะช้าหน่อยเนี่ย แต่อาร์ตก็ยังคิดได้ว่าอันไหนเพชร อันไหนกรวด <laughs> พี่แอนคะอย่างเงี้ยพี่แอนก็คืนตำแหน่งให้อาร์ตได้แล้วใช่ไหมคะ
ยังจ้ะ เพราะว่าอาร์ตเนี่ยทำความเสื่อมเสียให้กับตระกูลมาก พี่จะลงโทษอาร์ตให้เป็นพนักงานต่ออีก5 ปี
5 ปี งั้นก็แสดงว่าในระหว่างที่กี้มั่นกับอาร์ตจนถึงกี้แต่งงานกับอาร์ตเนี่ย อาร์ตก็เป็นแค่พนักงานธรรมดาอย่างนั้นเหรอคะ
แต่คงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหมกี้ เพราะดู คุณก็รักผมมากเนี่ย
ไม่เป็นไรกับผีอะสิ คืนฉันต้องแต่งงานกับพนักงานกระจอกกระจอกเนี่ย พ่อแม่ฉันจะเอาหน้าไว้ที่ไหน
กี้ แต่อาร์ตเนี่ยก็ยังเป็นน้องชายพี่อยู่นะ เรื่องฐานะและชาติตระกูลเนี่ยก็ไม่ได้เปลี่ยนนะ
กี้ไม่สนหรอกนะคะ คนที่จะเป็นสามีกี้เนี่ยต้องเพียบพร้อมทุกอย่างทั้งชาติตระกูลแล้วก็ฐานะ ถ้าอาร์ตเนี่ยเป็นแค่พนักงานระดับล่างเนี่ย กี้เอาไม่ลงเลยนะคะ แค่คิดก็จะอ้วกแหละ
คุณแอนคะ ถ้าเกิดว่าฉันยอมลาออกจากที่นี่เนี่ย แล้วก็ไม่รับตำแหน่งที่คุณแอนมอบให้ เพื่อแลกกับการที่คุณแอนเนี่ยยกโทษให้คุณอาร์ต ถ้าแบบนี้จะได้ไหมคะ
ทีนี้พี่แอนเข้าใจหรือยังครับว่าทำไมผมถึงให้พี่เนี่ยแกล้งลงโทษผมต่อ
ก็แกล้งเหรอคะ
คบกับพวกชั้นต่ำ จนลืมมารยาทขั้นพื้นฐานแล้วเหรอ
พี่แอนครับ พี่แอนเลิกให้ท้ายกี้มาแกล้งน้ำว้าสักทีเถอะครับ
และทำไมฉันต้องทำตามที่แกบอกด้วย
โอเคครับพี่ชนะผมยอมแพ้แล้วพี่เลิกแกล้งน้ำว้าเถอะครับ
แกแน่ใจนะว่าแกยอมทำทุกอย่าง
ครับผมยอมแต่ว่าผมมีข้อแม้
ข้อแม้อะไร
พี่แอนอย่าเพิ่งคืนตำแหน่งให้ผม แล้วต้องลงโทษผมเนี่ยให้ผมเป็นพนักงานธรรมดาต่ออีก5 ปี แล้วพี่แอนเนี่ยต้องเลื่อนตำแหน่งให้น้ำว้าเป็นการชดเชย ถ้าพี่แอนยอม ผมจะเลิกกับน้ำว้าแล้วมั่นกับกี้
แล้วแกจะให้ฉันทำแบบนั้นเพื่ออะไร
เพื่อดูใจคนไงครับ
เล่นบ้าอะไรกันเนี่ยตลกมากเลยไงพี่แอนก็เหมือนกันทำไมต้องทำตัวปัญญาอ่อนตามน้องชายด้วยฮะ
กี้ ฉันผิดหวังในตัวเธอมากนะ วันนี้ ฉันได้เห็นธาตุแท้ของเธอเนี่ยอย่างเต็มตาเสียแรงที่ฉันรักและเอ็นดู แต่ถ้ารู้ว่านิสัยต่ำแบบนี้ คิดว่าฉันจะเอาเธอเป็นน้องสะใภ้เหรอ แต่ว่าพูดมาขนาดนี้ก็ดีเหมือนกัน ถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็ถอนมั่นไปซะ
พี่แอน
ในเมื่อเป็นคนนอกเนี่ย ก็ออกไปจากที่นี่ซะ ที่นี่ไม่ต้อนรับ แล้วก็ไม่ต้องนับถือฉันว่าเป็นพี่เพราะฉันเนี่ยไม่นับญาติกับคนแบบเธอ ไป
มองอะไรกันวะ
น้ำว้า ฉันขอโทษนะที่ตัดสินเธอโดยไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันเข้าใจว่าคุณแอนเนี่ยก็อยากให้น้องชายคบกับคนที่ดีที่สุด
แต่ว่า คนที่ดีที่สุดของผมตอนนี้คือคุณนะครับ คุณจะให้เกียรติคบกับผมไหม
ก็ได้ค่ะ ฉันจะคบกับคุณค่ะ
Yes.
ขอบใจนะแม่หนู ขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้าฉันแค่แลกเงินเฉยๆอะ
ทำบุญทำทานกับคนยากไร้นะจ๊ะแม่หนู
ป้าจ๊ะเดี๋ยวฉันมานะจ๊ะ นี่จ้ะป้าค่าชั่งน้ำหนัก
ขอบใจนะแม่หนู ขอบใจจริงๆ ป้าไม่คิดเลยว่าแม่หนูจะทำอะไรแบบนี้
ป้าจ๊ะเครื่องชั่งน้ำหนักเนี่ยหนูซื้อให้ป้านะจ๊ะ มันอาจจะช่วยป้าได้ไม่มากก็น้อยนะจ๊ะ
หนูนี่นอกจากจะจิตใจดีแล้ว ยังมีความคิดสร้างสรรค์อีก ป้าขอให้ชีวิตหนูนะประสบความสำเร็จนะจ๊ะ
จ้ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะจ๊ะป้าวันเนี้ยฉันทำงานวันแรกด้วยอ่ะป้าช่วยอวยพรให้ฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ
งั้นก็ป้าก็ขอให้แม่หนูชีวิตราบรื่น ไม่มีอะไรติดขัดนะจ๊ะ
ขอบคุณนะจ๊ะป้า
จ้า
ฉันไปแล้วนะ
จ้า
โหป้าไอเดียดีนะเนี่ย ดีกว่าขอทานเฉยๆรู้จักหาอะไรมาแลกเปลี่ยน
จ้า
ค่าชั่งน้ำหนักเท่าไหร่อะป้า
แล้วแต่จะให้จ้า
งั้น20นะครับผม
จ้า ขอบใจนะจ้าพ่อหนุ่ม
ครับผม
เท่าไหร่จ๊ะป้า
แล้วแต่จะให้จ้า ขอบใจจ้า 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 ขอบใจจ้า
ผมยินดีกับพนักงานใหม่ทั้งสองคนนะครับ พวกคุณสองคนเป็นคนที่ผมมองเห็นว่าจะนำพาบริษัทเติบโตขึ้นไปได้ ยังไงก็ขอให้พวกคุณสองคนทำงานที่นี่อย่างมีความสุขนะครับ
ขอบคุณนะคะท่านประธาน
ขอบคุณค่ะท่านประธาน
ในอนาคตถ้าพวกคุณคนใดคนหนึ่งทำผลงานดี ก็จะมีสิทธิ์เลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการของบริษัทนี้ครับ
จริงเหรอคะท่านประธาน
ที่ผมพูดอ่ะเพราะว่าผมมองเห็นแววพวกคุณสองคน ผมไม่โกหกหรอก
งั้นท่านประธานเนี่ยก็เชื่อใจฉันได้เลยนะคะ เพราะว่าฉันเนี่ยจะตั้งใจทำงานอย่างสุดความสามารถเพื่อบริษัทของท่านประธานค่ะ
โอเค ขอบคุณมากนะครับ งั้นผมขอตัวไปประชุมก่อน เชิญพวกคุณเริ่มงานกันได้เลยนะครับ
ยิ้มอย่างกะจะได้เป็นผู้จัดการแล้วยังไงอย่างนั้นแหละฉันจะบอกอะไรเธอให้นะว่ายังไงบริษัทก็ต้องเลือกฉัน
นี่เพิ่งเริ่มงานวันแรก ออกตัวแรงไป ระวังจะแหกโค้งนะ
ที่ฉันพูดเนี่ยก็เพราะว่าฉันมั่นใจ ฉันทั้งสาวกว่าสวยกว่ายังไงเขาก็ต้องเลือกฉันอย่าง
<laughs> มันก็ไม่เกี่ยวหรอก เรื่องความสามารถเนี่ย มันไม่ได้เกี่ยวกับความสาว มันเกี่ยวกับว่าใครทำผลงานได้ออกมาดีกว่ากันมากกว่า
คอยดูนะ ปากเก่งเลยนะเนี่ย ระวังนะว่าฉันได้เป็นผู้จัดการเมื่อไหร่ฉันจะไล่เธอออกคนแรกเลย
เริ่มงานวันแรกก็ตั้งตนเป็นศัตรูซะละ
นี่คือร้านกาแฟ ที่ผมอยากให้พวกคุณน่ะไปติดต่อเพื่อลงทุน
ชื่อร้านไม่คุ้นเลยนะคะดูไม่ติดตลาดอะค่ะทำไมท่านประธานไม่ไปลงทุนกับร้านกาแฟที่มันดังๆแล้วก็ติดตลาดหน่อยล่ะคะ
ถึงร้านกาแฟร้านเนี้ยจะเป็นร้านเล็กๆนะ แต่รสชาติและการใส่ใจอ่ะเขาพิถีพิถันกว่าร้านอื่น ผมมั่นใจว่าถ้าร้านนี้มีเงินลงทุนดีๆอ่ะ ร้านนี้ต้องไปได้ไกลแน่ๆ
แล้วเขาจะยอมร่วมลงทุนกับเราเหรอคะท่านประธาน
นั่นมันเป็นหน้าที่ของพวกคุณสองคนที่ต้องไปโน้มน้าวใจของเจ้าของร้านให้มาร่วมลงทุน ที่สำคัญถ้าใครคนใดคนหนึ่งโน้มน้าวใจเจ้าของร้านให้มาร่วมลงทุนกับเราได้ ผมจะให้รางวัลคนนั้นด้วยการเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการบริษัท
จริงเหรอคะท่านประธาน
จริงเหรอคะท่านประธาน
โปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ใหญ่ ถ้าพวกคุณทำได้ ผมก็รักษาคำพูดเหมือนกัน
ค่ะ
ค่ะ
ไปกันได้แล้ว ผมให้รถตู้มารอพวกคุณละ
ค่ะ โอ้ยหลบหลบ
อะไรของเธอเนี่ยกี้
ใครใช้พี่ชักช้าล่ะ
ชักช้าอะไร ร้านกาแฟมันก็อยู่แค่นี้เอง
นี่ฉันจะบอกพี่ตรงนี้เลยนะ พี่อย่าคิดนะว่าพี่จะได้เลื่อนขั้นผู้จัดการอะ
อ๋อ ที่เธอทำแบบเนี้ยเพราะว่ากลัวว่าฉันเนี่ยจะได้เลื่อนขั้นแซงหน้าเธอว่างั้น
ใครกลัวฉันไม่ได้กลัวฉันมั่นใจในฝีมือตัวเองอย่า
ฉันก็มั่นใจในฝีมือตัวเองเหมือนกันว่าฉันเนี่ยก็มีดีไม่น้อยไปกว่าเธอ
ถ้ามั่นใจเนี่ยงั้นเราลองมาแข่งกันไหมเดี๋ยวฉันเนี่ยจะเข้าไปก่อนแล้วพี่ก็เข้าไปทีหลัง
ได้ จะเอาแบบนั้นก็ได้ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเธอเข้าไปก่อนเลย ฉันจะยืนรออยู่ตรงนี้ เชิญ
นี่ป้า เจ้าของร้านอยู่ไหม เรียกเจ้าของร้านมาคุยกับฉันหน่อยสิ
ป้านี่แหละเจ้าของร้าน
เออ ป้าหน้าคุ้นๆนะคะ เหมือนเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน แต่นึกยังไงเนี่ยฉันก็นึกไม่ออก สงสัยฉันจำผิดคนนะจ๊ะ
ป้าจำได้ดีเลยแหละค่ะว่าหนูเป็นใคร ขอบใจนะแม่หนูขอให้เจริญเจริญนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะป้า ฉันแค่แลกเงินเฉยๆอะ ป้าคะ ฉันขอเข้าเรื่องเลยแล้วกันนะคะ ฉันมาจากบริษัท SKF มาติดต่อขอลงทุนกับร้านกาแฟป้า ร้านกาแฟเล็กๆแบบเนี้ยมีบริษัทใหญ่เข้ามาขอลงทุนด้วยเนี่ย ป้าอย่าปฏิเสธเลยนะคะ
ไม่ค่ะป้าขอปฏิเสธ
นี่ป้า ปฏิเสธเร็วไปไหม ป้าลองคิดดูดีๆนะ ร้านกาแฟเล็กๆแบบป้าเหรอ คิดเหรอว่าจะไปรอดอะ ถ้ามีร้านใหญ่ๆผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเนี่ย สักพักร้านป้าก็เจ๊งละ
มันไม่เกี่ยวหรอกค่ะว่าร้านป้าน่ะจะเล็กหรือจะใหญ่ มันเกี่ยวแต่ว่าใครมาคุยกับป้าต่างหาก
ป้าพูดแบบนี้หมายความว่าไง
กลับไปเถอะค่ะคุณป้าไม่อยากคุยกับคุณหรอกค่ะ
ตาพี่แล้ว แต่พี่อย่าคิดนะว่าพี่จะทำสำเร็จอะขนาดฉันเนี่ยยังโดนป้าไล่ออกมาเลย แล้วพี่จะเหลือเหรอ
ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่วิธีการพูดจ้ะ ไปก่อนนะ ป้าคะ เอา black coffee แก้วหนึ่งค่ะ
หนู
เอ้าป้า
หนูจริงๆด้วย
ป้าจำหนูได้ด้วยเหรอคะ
จำได้ป้าไม่มีวันลืมหนูแน่นอน
แล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นนะคะป้า อย่าบอกนะคะว่าป้าเป็นเจ้าของร้านกาแฟนี้
ใช่จ้ะป้าเป็นเจ้าของร้านกาแฟนี้ก็เพราะเครื่องชั่งน้ำหนักที่หนูซื้อให้ป้าเมื่อ2 ปีก่อนที่แล้วนะ มันทำให้ป้ามีเงินเก็บจนเปิดร้านกาแฟเล็กๆเป็นของตัวเองอะ ป้ามีวันนี้ได้ก็เพราะหนูเลยนะ
โห หนูไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะว่าร้านกาแฟที่บริษัทหนูส่งให้มาติดต่องานเนี่ยจะเป็นร้านกาแฟของป้า หนูดีใจด้วยนะคะ ต่อไปเนี้ยป้าก็ไม่ต้องลำบากเหมือนเดิมแล้ว
เดี๋ยวนะ บริษัทส่งให้หนูมาติดต่องานอะไรเหรอ
อ๋อ บริษัทส่งให้หนูเนี่ยมาเจรจาขอร่วมลงทุนกับร้านกาแฟป้านะคะ
หนูมากับผู้หญิงคนเมื่อตะกี้เนี้ยเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเราสองคนไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่ละค่ะป้า กี้อ่ะเขาตั้งตัวเป็นศัตรูกับหนูตั้งแต่เข้ามาทำงานวันแรก ทุกวันเนี้ยก็ยังทำตัวเป็นคู่แข่งกันมาตลอดอะค่ะ ตอนนี้กำลังชิงตำแหน่งผู้จัดการบริษัทอยู่อะค่ะป้า
โห นี่หนูกำลังจะได้เป็นผู้จัดการบริษัทเหรอ
ยังหรอกค่ะป้า หนูต้องทำโปรเจกต์เนี้ยให้สำเร็จก่อน ถ้าเกิดว่าหนูเนี่ยสามารถพูดให้เจ้าของร้านกาแฟเนี่ยยอมร่วมลงทุนกับบริษัทหนูได้เนี่ยท่านประธานเนี่ยก็จะเลื่อนตำแหน่งให้หนูขึ้นเป็นผู้จัดการบริษัทค่ะ
งั้นตกลง ป้าจะร่วมลงทุนกับบริษัทหนู
ป้าไม่คิดก่อนเหรอคะ
ไม่จำเป็นหรอก ป้ามีวันนี้ได้ก็เพราะหนู การที่ป้าตอบตกลง แล้วจะทำให้หนูมีชีวิตที่ดีขึ้น ป้าก็จะถือว่าป้าได้ตอบแทนบุญคุณ ที่หนูเคยช่วยป้าเมื่อ2 ปีก่อนน่ะ หนูไปบอกท่านประธานหนูเลยนะ ว่าป้าตอบตกลง
ป้า
ยินดีที่ได้ร่วมธุรกิจนะครับป้า
ยินดีเช่นกันค่ะ ทีแรกอ่ะ ฉันก็จะปฏิเสธเหมือนกัน แต่พนักงานของคุณทำให้ฉันต้องตอบตกลง
ขอบคุณแอน ที่ปิดดีลโปรเจกต์ใหญ่ของบริษัทเราได้
ขอบคุณค่ะท่านประธาน แล้วก็ต้องขอบคุณป้าด้วยนะคะที่ตอบตกลง
ป้าต้องตกลงอยู่แล้ว
ตามที่ผมสัญญาไว้ คุณทำให้เจ้าของร้านมาร่วมลงทุนกับบริษัทเรา ผมขอมอบรางวัลให้คุณ โดยการเลื่อนขั้นเป็นผู้จัดการบริษัท
ขอบคุณมากนะคะท่านประธาน ขอบคุณค่ะ
กี้เขาคงผิดหวังที่ผมไม่เลือกเขา แต่ก็ช่างเขาเถอะ เดี๋ยวเขาคงหาย ยินดีด้วยนะครับแอน
ค่ะ
ป้าดีใจด้วยนะแอน
ขอบคุณป้ามากนะคะ
ไม่ต้องขอบคุณป้าหรอก หนูช่วยป้า ป้าก็ช่วยหนู